ก็เดี๋ยวจะเข้าปี 2025 แล้วนะคะ แล้ววันนี้เราพามาชมชุดประตูดีไซน์เก๋ๆใหม่ๆมาเลยนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นดีไซน์โมเดิร์นแล้วก็ต้อนรับกับลูกค้าเป็นฝรั่งนะคะ เขาก็จะมีความแบบดีไซน์โค้งมนอย่างนี้เลยใช่ไหมน้องแอน
ใช่ค่ะ ชุดนี้บอกได้เลยค่ะว่าสวยมากๆ กระจกของเขาก็เป็นกระจกนิรภัยรางทองที่แข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ ชุดนี้ก็เป็นไม้สักทั้งชุดเนาะ
สำหรับชุดประตูบานนี้นะคะ ก็ขนาดจะอยู่ที่
149 เซนติเมตรส่วนความสูงโดยรวมนะคะ ก็อยู่ที่2เมตร77เซนติเมตรค่ะ
ด้านบนนะคะถูกดีไซน์ให้เป็นช่องแสงโค้งกระจกนิรภัยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะถูกดีไซน์เป็นช่องแสงกระจกนิรภัยรางทองสวยมากๆเลยค่ะ ตรงกลางนะคะ บานหลักที่ใช้ในการเปิดปิดก็จะขนาดอยู่ที่ 90 คูณ 2 เมตรนะคะ ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของบานประตูไม้เลย
กรก็เป็นของเกรดเฮเฟเล่เลยนะคะ มือจับก็เป็นมือจับกลมทองที่สวยงามลงตัวกับกระจกนิรภัยตัวนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ชุดนี้ทำเป็นสีอะไรคะพี่ส้ม
สำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นงานสีไม้สักทอง เพื่อให้งานไม้สักทองมีความโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็เป็นสีแบบเงานะคะทำให้มันดูมีมิติสะท้อนแสงได้ดีมาก แล้วก็เข้ากับตัวกระจกที่แบบเล่นแสงเล่นเงาดีมากเลยเนาะน้องแอน
นี่นะคะด้านหลังของเขา
ช่องเปิดนะคะ
เวลากระจกนิรภัยเขาโดนแสงนะคะ ทุกคนคือมันจะสวยมากๆ มันจะดูมีมิติ แล้วก็มีลูกเล่นมากๆ ดูใกล้ๆ คือมันสวยมากๆเลย อุปกรณ์ด้านในเราก็มีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดนี้ก็นำไปติดตั้งหน้างานได้เลยสำหรับบานพับนะคะ ก็เป็นบานพับของเกรดเฮเฟเล่อย่างดี รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ เราติดให้แบบ แข็งแรงแน่นอนค่ะ
ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ผลักเข้านะคะ
สำหรับตัวกรนะคะ ก็เป็นสีทองแบบนี้ค่ะ นี่การใช้งานคือง่ายมากๆ แล้วก็ smooth มากๆเลยนะคะ ไม่มีติดขัดใดๆทั้งสิ้นเนาะ นี่ เข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้มือจับกลอนและกระจกนิรภัย โดยรวมแล้วชุดนี้คือสวยงามมากๆหรูหรามากๆเลยค่ะ มันเสริมลูกเล่นให้กับบ้านได้เยอะมากๆเลย
ชุดนี้นะคะ ลูกค้าก็จะให้ทางร้านของเราไปติดตั้งเองโดยที่เป็นประตูกั้นห้องครัวนะคะ กับห้องโถงทำให้ไม่ต้องใช้บานใหญ่มาก แต่ว่าพอติดเข้าไปแล้วดีไซน์คือต้องสวยมากๆแน่ๆเลย นี่อดใจรอไม่ไหวแล้วนะน้องแอนจริงๆ อยากดูมาก ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากรอติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ ว่าหลังติดตั้งแล้วจะเป็นไง
จะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหนนะคะ
ใช
ข่นาดตั้งอยู่ตรงนี้คือเรายังชอบเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามร้านฉัตรสุวรรณค้าไม้ด้วยนะคะ มีทั้งหมดทุกๆแพลตฟอร์มเลยสามารถเข้าไปดูผลงานได้เลยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะเข้าปี 2025 แล้วนะคะ ก็ฝากให้ติดตามช่องทางของ Chatsuwanwood ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุข แล้วก็มั่งมีเฮงๆรวยๆ แล้วก็แฮปปี้ วันคริสต์มาสนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย